หมอปลาครับวันนี้เคสนี้พอมาดูแล้วเป็นไงบ้างครับเห็น
กระโดดขึ้นหนึ่ง เจอาจารย์
จากลักษณะท่าทางจับเงินแล้วร้อนรนหายใจไม่ออก
น่ากลัวกว่าที่เราคิดเลย คือผมไม่รู้นะถ้าความคิดผมว่าเขาถูกล้างสมอง นะถูกล้างเป็นแบบต้องรับการเยียวยาอย่างโดยไว
อืม
แล้วคือวันนี้ให้ตั้งข้อสังเกตอีกอย่าง เรื่องการบันทึก เงินน่ะ พอเป็นข่าวถึงมาบันทึก
อืม
นะซึ่งเงินเนี่ยมันรับกันตั้งแต่วันที่4แล้ว
ครับ
เพราะเขา save ตัวเองแต่เราก็มีหลักฐานว่าพอนำเสนอข่าวปั๊บ
อืม
แล้วมีการให้ร้ายสื่ออีก <laughs> เราก็บอกแล้วว่าสื่อเขาก็นำเสนอแม้ถ้าหมอปลาทำผิด
อืมอืม
หมอปลาต้องมาอธิบายว่าทำไมถึงต้องทำไม่ใช่ว่าสื่อว่าเขาข้างหมอปลาสื่อให้ปลาไปทำทั้งสองฝั่ง
อืม
ทุกฝั่งใช่ไหมเขาต้องให้เป็นกลางอยู่แล้วอ่ะ
อืม
แล้วก็อาจก็อย่างที่คิดอ่ะ
อืม
คือแล้วผมฝากสื่อว่าพรุ่งนี้นะ แนะนำว่าลองไปถามคนแถวๆนั้นดิ ว่าเขารู้ถึงพฤติกรรมของครอบครัวนี้หรือเปล่า แต่ตอนนี้สิ่งที่น่ากลัว ลูกอายุ12เนี่ยน่ากลัวแล้ว เรากลัวเด็กโดนปลูกฝังในสิ่งที่ผิด อย่างวันนี้เสียถ้าเสียกำเงิน 20,000 เสียรู้สึกไง
โอ้ชอบครับ
ตัวบอลรู้สึกไง ลองสัมภาษณ์เขาเรื่องการจับเงิน
ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ
อืม
มีใครเคยเจอ
อืมก็เลยพามาตรวจให้
ก็เขาเล่นซิกแซกกับผมไงเขาบอกว่าถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่ป่วยหมอปลาจะให้อะไรเขาบอกเงินล้านหนึ่งไง
ดูเรื่อง อืม
ก็ให้ดิแต่ถ้าเขาป่วยจริงอ่ะคุณจะทำไหมเขาไม่ได้ท้าเขาบอกเขาไม่ได้ท้า
อืม
ก็เขาเป็นคนพูดเองอ่ะจริงไหมพอเราก็ต้องท้ากลับแต่เราก็ต้องยอมเขา
อืม อืม
เพราะเขามีองค์เดี๋ยวก็ทำอะไรหมอปลาซวยอีกหมอปลากลัว
อืม อืม ก็คือครอบครัวเขาเองก็เป็นห่วงเนาะอย่างเมื่อกี้เราไปโอ้โฮพี่ชาย หรือหลายๆคนเขาเองก็
แต่วันนี้นะให้สังเกตชาวบ้านข้างๆที่เขาออกมาให้กำลังใจพวกเรา
อืม
ก็ลองคิดดูว่า บ้านหลังนี้ มันเกิดอะไรขึ้น ก็อยากจะฝากถึงผู้ว่านะครับพอเราโทรไปแล้วพอดีผู้ว่าท่าน ติดภารกิจ
ครับ
อยากให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะ ลองเข้ามาตรวจสอบดิเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะฮะ และผมเชื่อว่าต้องมีอีกหลาย คนที่เชื่อเรื่องราวเหล่านี้ เราก็พยายามอธิษฐานเขาว่าเขาทำยังไงเขาก็ตอบอย่างที่เห็นนะ
อืม อืม มีเด็กมีอะไรอยู่ก็บ้านฝั่งตรงข้ามด้วย
ฝั่งตรงข้ามเราเช็คมาแล้วว่า มันไม่ใช่ที่ของเขาหรอกแต่เมื่อก่อนอาจจะเป็นที่ของเขาแต่ตอนนี้มันเหมือนอะไรไปแล้วอะนะอยากให้สื่อตรวจสอบอันนี้ต่อเพราะถ้าไม่ได้สื่อผมคิดว่า จะปล่อยเรื่องเงียบๆไม่ได้ถ้าเขาไม่ผิดเขาก็ต้องมาพูด อีกอธิบายวันนี้เขาพยายามไม่ให้เราเข้าไปเลยไม่เห็นไหมเขาพยายามกันเราทุกอย่าง ถ้าคนเราบริสุทธิ์ใจอ่ะมันต้อง เปิด ถามอะไรมันต้องตอบไม่ใช่มาปิดมาบังกัน
เคสนี้มีโอกาสจะเป็นไสยศาสตร์ไหม
ไม่ใช่ไสยศาสตร์ ล้างสมอง คล้ายๆกับเคสละสังขาร
อืม
ล้างสมองโดยที่ว่าอย่าไปจับเงิน นะคือ และตัวของผู้หญิงเขาก็ยอมรับว่าเขาเคยป่วยเป็นจิตเวชแต่รักษาหายแล้ว
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าคนป่วยเป็นจิตเวชเนี่ยมันต้องได้รับการเยียวยาและคนเหล่านี้ก็เข้าใจแล้วว่าเขาจิตเวชจิตเขาค่อนข้างที่จะเชื่อเรื่องราวที่มันง่าย
อืม
คือเป็นห่วงนะเป็นห่วงจริงๆ
อืม
เป็นห่วงมาก
อืม
สำหรับเรื่องนี้
อืมอืม
แล้วถ้าครอบครัวไหนเคยตกเป็นเหยื่อลักษณะนี้ก็ inbox มาในนักข่าวแต่ละช่องเลยเพราะเราจะได้ตีแผ่สังคมให้สังคมได้ทราบข้อเท็จจริงอีกเยอะ นะ
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องเข้ามาต่อเดี๋ยว
อืมได้
เมื่อกี้ให้ น้องมน